สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับผมอาเจกมากาเสะครับ นี่วันนี้ผมอยู่ที่วัดบำเพ็ญเหนือนะครับตลาดน้ำฝันเรียมของเรานี่เองนะครับแต่เป็นวันธรรมดานะครับ พอดีผ่านมาทำงานทางนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับวันนี้สวยผมเคยมาหลายรอบนะครับ นี่ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะครับคนแน่นเดินลำบากเลยนะครับมีของขายเยอะแยะเลยนะครับ นี่จุดเช็คอินครับผม วัดนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ จุดเช็คอินนะครับเพื่อนๆมาพาลูกพาหลานมาเช็คอินได้นะครับ อ่าที่นี่สวยจริงๆครับสวย ของเล่นอะไรเยอะเลยนะครับมีให้อาหารปลานะครับนี่ มีให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาดีกว่าครับ ได้มาแล้วนะครับ ยี่สิบบาท สวยจริงครับเพื่อนๆนี่จุดเช็คอินเพียบนะครับมาถ่ายรูปเนี่ยมาวัดนี้วัดเดียวนะครับถ่ายรูปวันเดียว นี่ โพสต์ได้ไปสิบปีครับวัดเดียวนี่ อันเนี้ยจริงๆอ่ะผมจะต้องพาพาพวกเพื่อนๆอะไรมานะครับแต่ว่า มันไกลไงผมก็เลยว่า ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดบางเพ็ญใต้นะครับบางเพ็ญใต้นะครับ อยู่มีคลองกั้นกลางนะครับนี่ ใต้นะครับฝั่งผมอยู่นี่จะเป็นทางเหนือนะครับผมเดี๋ยวเรา ฝั่งนี้ก่อนนะครับให้ปลาครับ นี่ ตรงนี้เป็นตลาดนะครับมีของขายของกินเยอะเลยวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ผมไม่ได้มานะครับนี่เดี๋ยวเราให้อาหารปลาตรงนี้ครับปลาเยอะ เดี๋ยววางวางกล้องให้ดูกันนะครับ ไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น นี่ดีกว่าครับ ดูนะครับปลาเยอะนะที่นี่ นะเป็นไงครับเพื่อนเห็นไหมครับ อุ้ยมีเรือมาเพื่อน เดี๋ยวเราให้อาหารปลาอย่างงี้หลบเรือ โอ้มีเรือด้วยนะครับยังวิ่งอยู่เลย <coughs> โหเรือสวยไว้เรือของกทม วัดบำเพ็ญใต้นะครับ อันนี้เราโดดข้ามช็อตมานะครับยังไม่ได้ พาไปไหว้พระเลยครับแล้วก็สะพานตรงนั้นสวยมากนะครับเป็นสะพานไม้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ให้อาหารปลาก่อนนะครับ นะเรือเพิ่งไปนะครับ บรรยากาศโคตรดีนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ เนี่ยผมรักอาชีพผมก็อย่างงี้ครับ ได้ไปเที่ยวไหนๆไปเรื่อยครับ เดี๋ยวผมพาไปกราบพระวัดบำเพ็ญเหนือก่อนนะครับ อยู่ด้านหน้า เราเลยเข้ามาแล้วนะครับ มีจุด ให้ไหว้พระหลายที่เลยครับ เดี๋ยวไปด้วยกันครับผม วัดเนี้ยถ้าวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ จะเป็นตลาดของขายเต็มไปหมดเต็มพื้นที่เลยนะ โอ้หลวงพี่เบา อ่านี่จุดไหว้พระจะอยู่อย่างเงี้ยครับนี่ อ่ะจุดนั่งพักจุดเช็คอินอะไรเพียบนะครับเนี่ย โอ้สวยร่มเย็นมากครับ โอ้ไม่อยากไปไหนเลยนะครับ ร้อนมาก มีน้องแมวด้วย แมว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 ไปนะครับหนีครับ สวยด้วยนะครับ
แต่ถ้ามาปล่อยให้ป้าเก็บมาเลี้ยงแม่เนี่ยมีคนใจบุญมาทำหมันให้ป้า
อืม
อืม
น้องโดนทิ้งมานะครับ เนี่ย
อืม
ป้าเก็บมาเลี้ยงครับ
เนี่ยซุ้มประตูเนี่ยมาทิ้งไว้ห้าหกตัวโหลูกมันท้องมาด้วยนั่นลูกลูกมันท้องคนท้ายออกนู่นน่ะแต่ตัวแล้วนู่น
นะครับอ๋อสวยด้วยนะครับ
อ่า
ไม่น่าทิ้งครับ
แต่ลูกเขาตอนนี้มีคนใจบุญเข้ามาเขามาทำบุญเขาเห็นเขาไปทำหมันให้แต่นี่ก็ป้าก็เลี้ยงไอ้พวกนี้ไป
อ๋อเนี่ย อ๋อ อ๋อทำหมันหมดแล้วโอ้ยสวยด้วย
อืมตัวเมียทำหมันแต่ตัวผู้ยัง อืมยังเหงาตัวผู้ก็
แวะมาเล่นกับน้องได้ครับวัดบำเพ็ญเหนือแล้วก็จุดเช็คอินเพียบเลยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในครับ นู่นนะครับ ทางเข้านะครับหลวงพ่อโสธรจำลองนะครับผมด้านในนี้เลยครับ อ๋อจุดบูชาพระเยอะเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมไม่เคยมานะครับผมมาตรงตลาด อ๋อมีธูปมีเทียนนะครับ อ๋อมีดูดวงด้วย อ๋อนี่กราบหลวงพ่อโสธรที่นี่ ไปครับเพื่อนๆ สาธุสาธุสาธุนะครับขอแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะทุกๆคนทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม สาธุสาธุสาธุครับ นี่นะครับเป็นองค์หลวงพ่อโสธรจำลองนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็น่าจะเป็นมณฑปนะครับรอบๆก็จะมีพระพุทธรูปให้บูชามากมายเลยนะครับนี่ นะครับ องค์นี้นะครับหลวงพ่อโสธรจำลองนะครับ ไปครับเดี๋ยวเจกพาไปดูครับมีตรงไหนเที่ยวกันบ้างนะครับผม มอม มอมนะครับ <coughs> เป็น สัตว์ในวรรณคดีทางมอญนะทางชนชาติมอญนะครับ จะมีอยู่หน้า วัดท่าไม้ครับที่เป็นมอมตัวใหญ่อยู่หน้าโบสถ์วัดท่าไม้ก็มีแต่เป็น นั่นตัวใหญ่ ครับ โอ้นี่ก็น่าจะเพลอีกแล้วมั้งเนี่ยพระเริ่มสวดอีกแล้วเจกมาวัดที่ไรเพลทุกทีนะครับ <laughs> อ๋อด้านในก็มีนี่ครับพวก อ๋อของถวาย ด้านในก็เป็นจุดทำบุญต่างๆนะครับถวายสังฆทานนะครับแล้วก็มีเช่าพระนะครับ ไปไปครับอ๋อมีให้วัวด้วยครับ นี่ นี่ มีให้ยาวัวด้วยวัวอย่างสวยเลย
อันนี้ดุอันนี้ดุ กล้วยก็คือกล้วยทำบุญ
โหนกเบ้อเร่อเลยนะเพื่อนนี่น่าจะบาร์มันนะ
ประมาณจ้ะ
ตัวเป็นแสนเนี่ย
อันนี้ก็ถ่ายมาเจ็ดหมื่นห้านะ ตัวเนี้ย แต่ถ่ายจะลงเชื่อแต่ถ้าว่าเป็นสดๆเลยก็ในอยู่ระยะนั้นเลยเป็นแสน
นะบาร์มันนะเพื่อนตัวเริ่มเลย
ดูลายเสือเห็นลายเสือยังน่ะ
เต็มด้วยนะดูโหนก
น่ะลายเสือเลยเนาะเหมือนเสือเลยนะ
อ่ะสวยนะเพื่อนตัวนั้นลายไฟเลยนะ
อืมอ้าว ไป
นะดูนะ โอ้ยนี่ตัวนี้ลายไฟเลยนะเพื่อน เข่าน้องเขาไม่สวยนะครับแล้วโหนกเล็กไปหน่อยนะครับ อ่า แต่ถือว่าสวยนะครับลายสวย นะมีราคา
อ่ะไปนวดไปนวดแม่ให้นวด
อ่า
เดี๋ยวก่อนแม่บุญรอดใจเย็นลูกใจเย็น
คนดูแลนะครับคนดูแลไอ้ตัวใหญ่นี่ดุนะครับ นี่ตัวนี้สวยดุน่าดูนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวผมเห็นเรืออยู่งั้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับ มีเรือเก่าๆอยู่สองลำนะครับ อ่านี่เป็นบริเวณโบสถ์นะครับกำลังซ่อมแซมอยู่เลยครับ โอ้นี่พระก่อสร้างครับในวัดนี้ ครับ ดีๆนะครับผมชอบพระแบบนี้ครับผมไม่ชอบแบบเช้าฉันเอนเพลฉันนอนนะร้อนอาบน้ำอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบผมชอบพระก่อสร้างแบบนี้ครับ อ่ามาถึงแล้วนะครับตรงเรือที่เจกว่านะครับเป็นเรือไม้นะครับ ชื่อเรือหนุ่มเมืองมิน เพชรมรกตอ๋อนี่เรือแข่ง โอ้นี่เรือแข่งนั้นเพื่อน สาวเมืองมินหนุ่มเมืองมินเพชรมรกตอ๋อชื่อเรือนะครับเพื่อนๆเพชรมรกตนะครับ โอ้ย กี่ฝีพายเนี่ยสักห้าสิบนะครับเพื่อนๆหาดูยากแล้วครับ ลำนี้น่าจะเป็นไม้ตะเคียนครับเรือขุด เรือขุดนะครับเพื่อน นะเรือขุดไม้ต้นเดียวนะครับ ยาวประมาณสักสิบเมตรได้ครับ ถือว่าใหญ่แล้วนะครับใหญ่แล้ว นะตรงนี้ก็เป็นท่าน้ำนะครับวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ เดี๋ยวเจกจะพาข้ามไปฝั่งนู้นนะครับไปวัดบำเพ็ญใต้ครับ มาถ่ายรูปที่วัดนี้วัดเดียวนะครับ เก็บรูปไว้เนี่ยโพสต์ได้สิบปีนะครับเชื่อผมจุดเช็คอินเพียบครับพาลูกพาหลานมาเที่ยวกันครับ จากจุดตรงนี้นะครับเราขึ้นสะพานนะครับเพื่อนๆข้ามไปวัดบำเพ็ญใต้นะครับ ก็จะมีสะพานอยู่สองจุดนะครับมีตรงนู้นหนึ่งจุดนะครับ อ่านี่เราขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ จะมีสะพานตรงนู้นนะครับที่เขามาถ่ายรูปกันสวยๆนะครับหนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับนี่ รู้สึกดีมากๆเลยครับเข้าเข้ามาวัดแล้วเจอแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมครับเพื่อนๆ พระวัดเนี้ยจะเป็นพระสองวัดเนี้ยเมื่อกี้ก็เห็นแล้วพระก่อสร้าง นี่พระ ทำความสะอาดเป็นพระที่ ไม่ได้เช้าฉันเอนเพลฉันนอนนะร้อนอาบน้ำไม่ใช่พระแถวนี้พระทำงานนะอย่างนี้พระดีผมชอบ นะครับ ไม่ได้เซตด้วยผมมาไม่เคยเซตไม่เคยบอกใครเจออะไรถ่ายเลยผู้วังกงครับดีก็ดีไม่ดีก็ด่าเลยนะครับ รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไปฟ้องเอานะครับเท่านั้นเอง โอ้วัดนี้ก็จุดเช็คอินเพียบเลยเหมือนกันนะครับมีฤาษีดัดตนด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณโบสถ์ ว้านี่นะครับ ไปกันนะครับเดี๋ยวเจกพาไปดู เนี่ยผมเลือกมาวันธรรมดาเนี่ยไม่ผิดหรอกครับเพราะว่า ถ้าผมมาวันเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ครับผมจะไม่มีโอกาสได้มาเดินแบบนี้ครับและยิ่งหน้าร้อนอากาศร้อนนี้ด้วย ลำบากเลยนะครับ มาวันธรรมดาดีแล้วครับแต่มันก็จะไม่เจอของขายนะครับเพื่อน ก็จะได้ถ่ายรูปสบายเฉย ด้านหลังมีสะพานด้วยนะไม่รู้สะพานอะไร เดี๋ยวลองเดินไปดูกันครับเพื่อน ผมข้ามมาวัดนี้ด้วยการเดินนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับแต่เห็นมันมีสะพานอะไรเงี้ยสวยดี ก็เลยเข้ามานะครับมาถ่ายดู แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับก็เดี๋ยวเดินรอบโบสถ์ตรงนั้นเห็นมีศาลาจีนนะครับแต่ยังเดี๋ยวเราค่อยไป เดินไปดูงี้ก่อนนะครับมีอะไร ข้างหลังเราเนี่ยน่าจะเป็น กุฏิพระแล้วนะครับน่าจะเป็นเขตสงฆ์นะครับเราก็จะไม่เข้าไปวุ่นวายครับ แดดร้อนครับ ถามว่าร้อนไหมร้อนครับแต่ถ้านอนอยู่บ้านเพื่อนก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม โอ้ยพระองค์นี้สวยจังเลย เดินขึ้นไปได้ด้วย พระประจำวันพุธนะครับพระอุ้มบาตร โอ้นี่เขาให้ขึ้นไปใส่บาตรนะครับเนี่ย อ๋อนี่เดินขึ้นไปได้เลย โอ้โหถึงเลยนะครับ อ้าวเปิดไม่ได้แล้วขึ้นมาใส่บาตรกับอะไรเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่พระองค์เนี้ยครับเขาเอาบันไดมาไว้อะแต่ผมขึ้นไปแล้วบาตรไม่มีที่ทำบุญไม่มีอะไร วัดบำเพ็ญเลี้ยงปลานะครับเพื่อน พระด้านในสวยเลยนะครับ ทางเข้าอยู่ตรงไหนเอ่ย บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับที่สำคัญมากๆนะครับนี่ จะมีซุ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ ขวัญเรียมครับขี่ควายอยู่นะครับ ตรงเนี้ย ที่เจกว่าสำคัญนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมีศาลอยู่นะครับ เป็นศาลของขวัญเรียมนะครับนี่ นี่ คู่กันนะครับนี่ ก็จะนี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆครับ ผมบอกแล้วนะครับมาวัดนี้วัดเดียวนะครับเที่ยววัดเดียวนะครับถ่ายรูปไปแล้วก็เก็บไว้โพสต์ได้สิบปีครับวัดเดียวสองวัดสองวัด บำเพ็ญใต้กับบำเพ็ญเหนือนะครับมาให้ทั่วถ่ายทุกที่ครับเก็บไว้โพสต์ได้สิบปีครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆครับ อ่านี่นะครับศาลขวัญเรียมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูป้ายเดี๋ยวจะหาโกหก นี่นะครับ นี่ เครื่องเส้นอะไรเยอะแยะเลยนะครับนี่ อ๋อแล้วก็มีไข่ด้วยนะครับมาอยู่ข้าง ขวัญเรียมนี่นะครับ เห็นสะพานข้างหลังผมไหมครับ สะพานนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะครับแล้วไม่ได้ข้ามอันนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมาครับเหมือนมาไม่ถึงคุยกับใครไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ ไปครับ เนี่ยนะครับข้างหน้าเจกอะไรเนี่ยเป็นตลาดหมดเลยนะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นตลาดเป็นอะไรหมดนะครับ นะนี่นะครับป้ายบอกเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับตลาดต้องชม เห็นไหมครับ เอกลักษณ์พาณิชย์นะครับอัตลักษณ์ชุมชนนะครับนี่ป้ายนี้แสดงความเป็นโอท็อปนะครับเป็นที่เที่ยวครับตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับยังอยู่ในเรือ นี่นะครับ เรือเรือเนี่ยนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมเคยพาย่าผมมานะครับก่อนจะเสียครับตอนแกเริ่มเดินลำบากนะครับก็มา ก็ที่นี่แหละครับแล้วก็จะมีนกเนี่ยครับมีนกให้ดูนะครับ นกไหมครับนกอยู่ในกรงนี่นะครับนกตัวสีชมพูไม่รู้นกอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับข้างล่าง อ่านี่นะครับสะพานที่ผมว่านะครับนี่ เป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกหนึ่งจุดนะครับ มันจะเชื่อมกันระหว่างวัดบำเพ็ญใต้กับวัดบำเพ็ญเหนือนะครับนี่เมื่อกี้เรามาสะพานอันนั้นครับ เห็นไหมครับข้างหลังเรานะครับสะพานเห็นไหมครับ อ่าสะพานนะครับนี่แล้วเราก็มาตัวนี้ตัวใหญ่ที่ผมชี้ให้ดู ครับนี่ เรากำลังจะเดินลงไปอย่างนี้นะครับเดินลงไปเดี๋ยวเราจะไปดูนกเนี่ยครับเนี่ยนกอยู่อย่างนี้ ข้างล่างเนี่ยครับเดี๋ยวถ่ายนกให้ดูครับผม อ่าเห็นเรือไหมครับเรือเนี่ย ร้านค้าหมดเลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมูสะเต๊ะร้านอะไรเนี่ยนี่นก โอ้นี่นกฟลามิงโก้วะเนี่ย <laughs> อ่ะนี่นะครับ นกฟลามิงโก้นะครับนี่ ยืนหลับกันอยู่เลยนะครับน้อนๆฮะยืนหลับกันอยู่เลยนะครับฟลามิงโก้ ไอ้ ไอ้นกโง่ อ่ามันรู้นะครับมันรู้มันตอบด้วยเออใช่ นกโง่ นกโง่ นกโง่ฮะฟลามิงโก้ฟลามิงโก้ชื่อตัวเองมันยังไม่รู้เลยครับเพื่อนๆ แต่ตัวสีชมพูสวยเลยนะครับเนี่ยขามันอะไรเนี่ยครับ เราก็พามาดูนกโง่เป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็เดินต่อครับเนี่ยจริงๆมันเป็นที่เที่ยวหมดเลยนะครับโอ้เป็นกว้างมากนะครับ กว้างมากแล้วก็มีของขายอะไรเยอะเลยนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งที่ว่า วันหยุดเนี่ยเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์เนี่ยพาลูกพาหลานมาที่เนี่ยครับ เสียเรื่องเดียวผมพูดตรงเลยนะหน้านี้มันร้อนนะครับ ก็พยายาม ดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับมันจะได้สดรุด เพิ่มความสดชื่นให้ตัวเองนะครับ แล้วก็จะได้ ไม่หงุดหงิดด้วยนะครับเพราะว่ามาเจอคนเยอะๆบางทีอารมณ์ก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเที่ยวไม่สนุกนะครับนี่ ฝั่งตรงข้ามครับ จุดเช็คอินครับผมศาลฝันเรียมครับผมนี่ นี่นะครับ คือถ้าคนรู้มุมกล้องนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างผมเนี่ยเห็นไหม ถ่ายตรงไหนก็สวยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเชะไปเนี่ยปั๊บเนี่ยครับได้มุมไหมครับ จริงๆเนี่ยภาพภาพถ่ายอ่ะ เราไม่ต้องหล่อต้องสวยหรอกครับแค่ให้รู้มุมภาพเท่านั้นเองครับ ภาพมันก็จะออกมาสวยเองครับผม ตกใจแม่งนึกใครยืน เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะเป็นคนแบบนี้นะครับสนุกสนานแล้วก็ เล่นอะไรกับทุกอย่างนะครับ
เอาเงียบ
นะถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยของกินเพียบเลย ครับ เห็นไหมครับก็มาให้อาหารนกอาหารปลากันนะครับเนี่ย นกเลยเพียบ โอ้พระยังไม่เลิกเลยนะ พระยังไม่เลิกยังไม่เลิก ฉันเพลกันหรือยังเนี่ยเดี๋ยวเลยเพลยังไม่ได้ฉันนะ ทำงานกันไม่เลิกเลย แหมผมนี่ชอบจริงพระทำงานนะครับทำกันไม่เลิกเลยนี่เพลหรือยังไม่รู้เนี่ย นี่ถ้าเพลแล้วอดฉันไม่รู้นะเนี่ย <laughs> มัวแต่ทำงานกันอยู่นะครับพระ นี่เขาเริ่มทำมาตั้งแต่เช้าเลยนะวัดที่เจกบวชแต่เขาทำตอนบ่ายนะครับก่อสร้างอะไรพวกนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปที่ตลาดขวัญเรียมนี่แหละครับกลับไปทำงานต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ อากาศร้อนเพื่อน กินด้วยกันครับผม